สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซีนี้ เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาและก็ราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะสำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงเรื่องของความรัก ของชาวราศีตุลผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายน ประจำเดือนตุลาคมปี 2568 เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงตอนนี้ Justice ไพ่แห่งความเที่ยงธรรมความยุติธรรมก็มาบอก Nine of Pentacles นะคะอัศวินถือเหรียญ ต่อไป Four of Swords สี่ดาบนะ หมายถึงการหยุดพักการอยากพักการเหนื่อยหรือเปล่า สุดท้ายนะคะ Eight of Cups หนึ่งถ้วย โอกาส จะเข้ามานะคะ ในช่วงตอนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ Justice หมายถึงความถูกต้อง ความชัดเจนทำอะไรที่เปิดเผย ที่ตรงไปตรงมา หรืออยากได้ในเรื่องของความชัดเจนในเรื่องของความรักก็ได้ เป็นอะไรที่คุณแฟร์แล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะจริงจัง ถ้าทำอะไรก็ต้องตรงไปตรงมา ไม่ต้องมีความลับซึ่งกันและกัน แบบเปิดเผยคุยกันตรงๆ เป็นคนที่เข้าใจอะไรได้ง่ายสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในช่วงตอนนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรัก ในใจของคุณคิดอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าความรู้สึกของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงตอนนี้คุณกำลังคิดอะไรอยู่ภายในใจนะ ขอไพ่ขยายให้นะคะ Page of Pentacles บางครั้งอารมณ์ก็เหมือนเด็ก นะคะ แต่ว่าคุณค่อนข้างที่จะจริงจังที่บอกไปคุณหนักแน่นในเรื่องของความรัก ถ้ารักก็คือรัก แล้วก็แบบเปิดเผยด้วย ไม่แอบไม่ซ่อน ก็คือบอกตรงๆจริงจัง แล้วก็หนักแน่น แล้วคุณก็ต้องการให้คนรักของคุณในช่วงตอนนี้เขาก็ ต้องจริงจังกับคุณเหมือนกันอะเพราะคุณเต็มที่ คุณเชื่อว่าคุณเต็มที่ในเรื่องของความรักนี้อย่างหนักอย่างมาก แล้วคุณก็ต้องการการตอบกลับจากคนรักที่ค่อนข้างชัดเจนอยากได้ในเรื่องของแบบนี้นะคะ เพราะไม่ว่าเขาจะขออะไรคุณก็แบบ เด็กถือเหรียญคุณทำงานหนัก และ คุณต้องการที่อยากจะให้คนรักของคุณสบายนะคะ ไม่อยากเห็นคนรักทำงานหนัก คุณมีอะไรคุณก็จะให้เขาอะไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองหรืออะไรก็ตามที่คุณพอที่คุณจะทำให้ได้ไม่เกินความสามารถของคุณอะคุณก็จะให้นะคะ คุณจะให้เขา คุณรักเขา King of Wands เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้น และคุณก็มองถึงในเรื่องของอนาคต โอกาส ความมั่นคงนะคะ การเริ่มต้น การอยู่ด้วยกัน การใช้ชีวิตนะคะ การใช้ชีวิต คุณมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้นำ เป็นผู้นำก็ได้ เป็นที่พึ่งให้กับคนรักได้ สำหรับชาวลัคนาราศีตุล คุณมองถึงอนาคต มองถึงการก้าวเดินต่อไปข้างหน้า ไม่แค่อยู่แค่จุดเริ่มต้น แต่หมายถึงว่าการอยู่และการสานต่อไปในความรักในความสัมพันธ์ มันหมายรวมถึงว่าการในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินด้วย คือการขยับขยาย ถ้ามีโอกาสหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณก็มองการไกลนะคะ คุณจะไม่อยู่กับที่ คุณเป็นคนที่ มีพลังอะมีพลังอยู่ในตัว แล้วก็พร้อมที่จะก้าวเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคง ไพ่ใบนี้หมายถึงการขยับขยายก็ได้นะคะ การมอง การที่จะคิดลงทุนหรือทำอะไร หรือหมายถึงว่าการต่อเติมการขยับขยายในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้เหมือนกันนะคะ เจต เพราะฉะนั้นต้องทำอะไรก็คือต้องรีบทำไม่อยากรั้งรอ ไม่อยากผิดหวังอ่ะ ไม่อยากผิดหวัง ไม่อยากเสียใจ นะคะ สำหรับคนรักของคุณ Nine of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญ เขาก็นิ่งนะในช่วงตอนนี้ เขาเป็นคนที่ลุยๆไม่ค่อยอยู่กับที่ แล้วก็เป็นคนที่ มีความชัดเจนคนหนึ่งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ และเขาก็เต็มที่เหมือนกันนะคะ เต็มที่เหมือนกัน เดี๋ยวดูความรู้สึกของคนรักให้และกันในช่วงตอนนี้สำหรับคนรักของชาวลัคนาราศีตุลเป็นยังไงบ้าง Queen of Wands มีบางเรื่อง หรือหลายอย่างเหมือนกันทำให้เขาคิด เขามีเรื่องที่คิดอยู่ภายในใจ บางทีเหมือนกันรอก็ได้ รออะไรบางสิ่งบางอย่าง อยู่ตรงนี้ แล้วก็ มีความคิดอยู่ภายในใจที่ยังไม่ได้เปิดเผยให้ใครได้รู้ ให้ใครได้รู้ เขามีปัญหา นะคะ เหมือนกับเขาสู้ เขากำลังเคลียร์ เขากำลังจัดการอยู่ กำลังจัดการอยู่ เป็นเรื่องส่วนตัวของเขานั่นแหละ เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเอง เขากำลังจัดการอยู่ The Empress อาจจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับคนที่อายุเยอะมากกว่านะคะ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็เหมือนกับว่าอยากได้ในเรื่องของความมั่นคง ความมั่นคงทางด้านจิตใจอะไรประมาณนี้ในช่วงตอนนี้เขาถึงนิ่งอยู่ แต่เขาก็ใจอ่ะยังมั่นคงอยู่นะ แต่เพียงว่าไม่แสดงออกเฉยๆ เดทก็คือต้อง อย่างรวดเร็วนะ ต้องมีการตัดสิน ถ้ารั้งรอมากเกินไปอาจจะมีความเสียใจเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณในช่วงตัวนี้มันคล้ายๆกับว่า ต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่ ต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่ แล้วเหมือนกับว่าตัวคุณก็รอในเรื่องของความชัดเจน หรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่คนรักของคุณเขา ก็มีบางเรื่องที่เขาเปิดเผยไม่ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์ในช่วงตอนนี้ก็คือสี่ดาบ หมายถึงการหยุดพัก หรือชะลอ หรือหมายถึงว่าการกลับมาคิดทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่าง ภายในใจ คิดก่อนอะไรประมาณนั้น หรือหยุดทบทวนดูก่อนในความรักความสัมพันธ์ หรือกลับไปเคลียร์ไปแก้ไขอะไรบางสิ่งบางอย่าง ประมาณนั้น เดี๋ยวขอไพ่ขยายใบนี้ให้ละกันนะคะสำหรับความรักของชาวลัคนาราศีตุล อยากจะบอกอะไรสี่ดาบ หรือใครบางคนในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือคนรักอาจจะมีความเหนื่อย เหนื่อยล้าภายในจิตใจ มันเป็นความเหนื่อย ความอิ่ม หรือเบื่ออะไรบางสิ่งบางอย่าง Queen of Cup มีเรื่องที่ต้องให้คิด กังวล กังวลอยู่ ถึงเป็นสี่ดาบ เพราะว่ายังกังวลอยู่ แล้วก็ King of Cup แต่ว่ายังมีความห่วงใยอยู่นะ กังวลก็จริง แต่ก็ยังมีความห่วงใย ความต้องการแบบ อยากเอาใจใส่อยู่ แต่เหมือนมันหยุดนิ่งเนาะ ค่ะ ประมาณนี้แหละนะคะ แล้วก็ เจ็ดดาบ หมายถึงไม่อยากทำอะไร ยังนิ่งๆอยู่ ขอโทษทีค่ะ 8 ดาบ ยังนิ่งๆอยู่ ไม่อยากทำอะไร เพราะถ้าทำอะไรไปมากกว่านี้ กลัวในเรื่องของความผิดหวัง ความเสียใจ ความผิดหวัง ความเสียใจ ก็เลย ยังหยุดนิ่ง หยุดพักอยู่ สี่ดาบนะคะ สี่ดาบ ขยายไพ่ใบนี้ก็หมายความว่า ยังรอ ไพ่ใบนี้ คือการมอง การครุ่นคิด มีอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ภายในใจ แต่ยังไม่กล้าเปิดเผย และก็ยังบอกอีกว่า ก็ยังรอนะ รอเหมือนกับว่าน้อยใจหรือว่าอยากให้ใครเอาใจใส่มากกว่านี้หรือเปล่า หรือมีเรื่องบาง เรื่องที่ยังไม่ได้เคลียร์ ก็เลยยังอยู่นิ่งๆก่อน ถ้าพูดถ้ากระทำการใดแปดดาบ ก็อาจจะเจ็บช้ำหรือเสียใจ หรือกลัวความผิดหวัง กลัวความเสียใจ เพราะถ้าเกิดว่า มีอะไรเกิดขึ้น หรือต้องเคลียร์ต้องพูดกันจริงๆ คือกลัวรับไม่ได้กับคำตอบ น่าจะประมาณนี้ กลัวว่ารับไม่ได้ กับคำตอบก็เลยนิ่งนิ่งไว้ก่อน นิ่งไว้ก่อนนะคะ แต่ใบสุดท้ายของคุณมันบอกว่า Eight of Cup หนึ่งถ้วยโอกาสนะ จะมีโอกาสเข้ามาอยู่นะ สุดท้ายในความรักความสัมพันธ์สำหรับชาว ลัคนาราศีตุล เป็นโอกาสที่ดีอ่ะหนึ่งถ้วย เป็นโอกาสที่ดีที่หยิบยื่นที่ลอยมาให้ตัวคุณและเขาอ่ะ โอกาสนี้จะมาจากอะไร โอกาสนี้จะมาจากอะไร Queen of Swords ไพ่ใบนี้ถ้าหมายถึงก็ว่าเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ เป็นคนที่ค่อนข้างดุ เป็นคนเจ้าระเบียบ เป็นคนเจ้ากี้เจ้าการ แต่เป็นคนเด็ดขาดอ่ะ ก็จะเป็นคนนี้ก็ได้ที่เข้ามาเคลียร์ให้นะคะ นี่ไง Eight of Pentacles นะคะ เข้ามาเคลียร์ให้ทำให้ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวลัคนาราศีตุลแล้วก็คนรักในช่วงนี้ดูหนักแน่นมากยิ่งขึ้น อาจจะเข้ามาเคลียร์เข้ามาช่วยเหลือนะคะเนี่ยมาพร้อมเหรียญด้วยนะคะ ผู้ใหญ่คนนี้แหละ ที่เขาค่อนข้างที่จะเผด็จการจริงจัง อาจจะดูดุหน่อยนะคะ ดูจริงจังหน่อย แต่เขาจะเข้ามาช่วยเคลียร์ทำให้ Eight of Pentacles ได้รับสิ่งดีๆหรือได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามา ถ้าไพ่ใบนี้หมายถึงในเรื่องของทรัพย์สินมรดกก็ได้นะคะ อาจจะได้ในเรื่องตรงนี้เข้ามา เป็นโอกาสที่ตัวคุณแล้วก็คนรักของคุณจะได้รับ พอมีในเรื่องพวกนี้เข้ามา มันจะทำให้คุณเคลียร์กันได้ และความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะกลับมาเหมือนเดิมอ่ะ มันจะกลับมารักกัน จะกลับมาด้วยความเข้าใจด้วยความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งลึกๆแล้วอ่ะ ตัวคุณแล้วก็คนรักของคุณมันก็ มองว่ายังมีความรักยังมีความเข้าใจกันอยู่นะ แต่อาจจะเป็นว่าในสถานการณ์ในช่วงนี้มันมีบางเรื่องบางสิ่ง ที่ มันมีความลับ อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่กล้าที่จะพูด เพราะถ้าพูดไปก็กลัวอีกฝ่ายหนึ่งรับไม่ได้หรือว่าทุกข์ใจยังไงประมาณนั้นเอง แต่สุดท้ายแล้วก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเคลียร์ปัญหาในตรงนี้ อาจจะได้ในเรื่องของทรัพย์สินสมบัติมรดกหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามา ถือบอกว่ามันขยายไพ่ใบนี้โอกาสไงนี่สุดท้ายก็คือจะมีโอกาสเข้ามานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ในช่วงตอนนี้สู้ๆต่อไปนะ เดี๋ยวสิ่งดีๆก็จะเข้ามาให้ผ่านมันไปได้ อะไรที่ไม่สมควรที่จะพูด แล้วมันทำให้อีกฝ่ายเขา เสียใจหรือว่ากระทบกระเทือนจิตใจเขาก็เก็บไว้นะคะ รอให้มันผ่านพ้นไปได้อีกสักระยะหนึ่งมันจะดีขึ้นเองนะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องอาจารย์ Tipmanee พยากรณ์เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆนะคะ มาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ